จริงๆก็ดีอยู่ตัวคนเดียวกับมูลไม่ต้องมีคนมากัดมาตอมอย่างยุง
มูล อย่างยุง
ฉันคงรักใครไม่เป็นอย่างคุณวันๆก็มีแค่เพลงและเพลงที่อยู่กับกู
อย่างคุณ กู
แม่สอนอย่าเพิ่งมีรักถ้าให้ความฝันกูดับลูกลงจะเลือกสินะระหว่างความรักกับความฝันสิ่งไหนสำคัญกว่ากันจงเลือกคิดและไตร่ตรองเอาละกันรักที่กินไม่ได้กับความฝันทั้งมีทั้งเงินและทองตอบตัวเองมึงควรจะคิดให้ดีนะมึงเจอมาหลายเคสมึงยังไม่เข็ดสินะรับตัวในตัวกูไม่ได้ก็ปล่อยไปเถอะนะเพราะเรื่องพวกนี้มันไม่สำคัญกับชีวิต มันทำร้ายความฝันควรจะตัดทิ้งอย่าใส่จงและใส่ใจใส่ใจตัวเองดีกว่าไปใส่ใครกูเกิดมาในครอบครัวที่ยากไร้เคยเป็นท่านไม่มีเพชรไม่มีทองกูเกิดมาไม่มีของไม่มีคนมองเจ็บมาเยอะและเจ็บอีกครั้งอย่าไปยอมกูต้องหาเงินหาทองไม่ใช่มาหาแฟนจงตั้งสติและพิจารณาในตัวแกเลือกสักทางก่อนที่บ้านจะแก่ลงไอ้เหี้ยยันมามาเฟ้อ